โชคดียังมีลมหายใจต่ออีกหนึ่งวันค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันที่เราจะใช้เวลา ที่เหลืออยู่นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะเป็น นะ หญิงเป็นชายเป็นเพศไหนนะคะ อายุเรารุ่นเราไหนก็แล้วแต่ นะ เราต้องการความสุขสบาย ต้องการความสะดวกสบาย นะจิตใจร่าเริงเบิกบานร่างกายปลอดโรคปลอดภัยนั่นเอง <coughs> มันก็มีสิ่งที่พระพุทธองค์สอนให้เรารู้จักละรู้จักวาง ถ้าเรายึดมั่นถือมั่น นะเราจะอยู่ใน ยศถาบรรดาศักดิ์อยู่ในฐานะร่ำรวยยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังทุกข์อยู่เอง ฉะนั้นการที่เราจะไม่ให้จิตใจมันทุกข์มันอึดอัดขัดเคืองนะคะต้องแบกโน่นแบกนี่เราก็ต้องรู้จักวางนั่นเอง วางการยึดมั่นวาง ความดีทั้งหลาย นะความชั่วนี้ทุกคนอยากจะวางอยู่แล้วเพราะว่าทำแล้วมันทุกข์ ชั่วทั้งทางกายวาจาใจนั่นแหละผิดศีลผิดธรรมนั่นแหละทำแล้วมันก็รู้กันหมดแล้วว่ามันทำแล้วทุกข์ แต่ที่เราวางไม่ได้คือความดีนะ ความดีนะความ ยึด มั่นถือมั่นในยศถาบรรดาศักดิ์ในหน้าตาในสิ่งที่คนอื่นยกย่องยกยอปอปั้นยกให้เราหัวโขนนั่นแหละเรายึดตรงนั้นนะคะยึดหัวโขนแล้วเราจะทุกข์ทันทีเลยเพราะว่า <coughs> มันเป็นการแบกนั่นเองการยึดการแบกนะคะจะเป็นหัวโขน ไหนก็แล้วแต่เรื่องราวไหนๆใดๆนะคะทางเพศไหนภาษาไหนชาติไหนก็แล้วแต่ ถ้าเอาหัวโขนในสิ่งที่เรามีเราเป็นเราได้มานั่นนะเอามายึดมันก็ทุกข์แน่นอน นะพระพุทธองค์มาสอนวิธีให้เราไม่ยึดสิ่งเหล่านี้นะคะก็ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง มัน มีอยู่ที่ใช้อยู่นั่นนะมันก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็จะจากไป ความดีทั้งหลายหน้าตาทั้งหลายนะเรามีหน้ามีตาอยู่สักพักเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะ เสื่อมสลายไปไม่มีใครยกมือไหว้แล้ว คนที่จะยกมือไหว้เราก็คือคนที่เขาอยู่ใต้บังคับบัญชาหรือมีผลประโยชน์ นะคะหรือว่าในสิ่งที่เราครอบครองอยู่ในสิ่งที่เขาครอบครองอยู่ เกื้อหนุนกัน <coughs> มันเป็นทางโลกทางโลกียะ จะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องยกมือไหว้ยอมรับกันก้มหัวให้ พอเรามีแล้วเราก็ยึดนะคะ เราเกิดความเคยชินว่าเขาจะต้องไหว้เราก้มหัวให้เราบางคนพอเกษียณไปแล้วก็ยัง ไปมีอำนาจบาตรใหญ่อยู่นั่นเองอันนั้นยึดนะคะยึดอยู่หลงนะอยู่ในความหลง แต่ถ้าเรารู้นำมาฝึกหัดก่อนนะคะก่อนที่จะไม่หลงเนี่ยมันต้องมาฝึกหัดรู้เนื้อรู้ตัว รู้นะสิ่งนี้ที่เราแบกอยู่นั่นน่ะทั้งความได้นะคะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ทรัพย์สินเงินทองได้ในสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้ ได้มาครอบครองแต่ท่านถึงเวลาท่านเราเรียนหรือฝึกหรือฝึกหัดขัดเกลาในสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราไม่ยึดนั่นเอง นะการที่จะไม่ยึดอยู่ๆมันจะไม่ยึดไม่เป็นไปไม่ได้ต้องมาฝึกจิตฝึกใจเพราะเราอยู่กับความตามใจตัวเองมานานนะคะจนอายุ เกษียณแล้วก็เรายังตามใจตัวเองอยู่ การมาฝึกตรงนี้ก็คือมาฝึกอยู่กับลมหายใจอยู่กับอานาปานสตินั่นเอง สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรานะคะได้ชำระสะสาง ทั้งร่างกายและจิตใจให้ สิ่งที่มันหุ้มอยู่ พวกนี้เรียกว่ากิเลสนะคะหรือว่ากิเลสมารนะคะกิเลสมาร กิเลสมารนี่แหละมันหุ้มทำให้เรา หลงนะคะทำให้เราไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานทำให้เราเศร้าสร้อยทำให้เราผิดหวัง ทำให้เรามีแต่อัตตาตัวตนนะคะ ทำให้เราป่วยด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละที่เรา นะถูกหุ้มจิตใจและร่างกาย แต่พอเรามาฝึกหัดตรงนี้แล้วสูดลมกลั้นลมปล่อยลมฝึกหัดเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาอยู่ตลอดเวลาสม่ำเสมอตรงนี้สิ่งที่มันหุ้มอยู่มันก็จะจางไปมันจะหายไปมันจะระเหิดระเหยไปหรือดับไปหรือนิโรธไปนั่นเอง มันมีผู้สอนอยู่ผู้รู้สอนอยู่คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะ <coughs> ทุกคนทุกข์เหมือนกันเลยเกิดมาก็ทุกข์เหมือนกันเลยแต่ว่า ผู้ที่เห็นทุกข์ก่อนพวกเรานะคะ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นทุกข์ท่านไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ท่านก็มาฝึกตรงนี้แหละนะคะฝึกอานาปานสติและวิปัสสนา ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ให้จิตใจยอมรับความจริงที่เราแบกเรามีเราเป็นอยู่นั่นแหละ ก็โดยการอยู่กับตัวเองท่านทดลองท่านศึกษามามากมายแต่ว่ายังไม่หลุดพ้นจากทุกข์ทีนี้พอมาดูลมหายใจมาดูกายมาดูจิตของเราคือจิตใจอยู่กับภายในร่างกายและจิตใจตรงนี้จึงได้รับคำตอบ นะโดยใช้ลมหายใจนะที่มันเป็นกายละเอียด ที่มันเป็นชีวิตนะคะชีวิตของเรานั่นเองเข้าไปตามไปดู ตามชีวิตที่ละเอียดนะคะที่เป็นพลังงาน นะที่บริสุทธิ์นะอยู่ในลมหายใจที่ทำให้เรามีชีวิตชีวาที่ทำให้เราอิสระจากทุกข์ตัวนี้แหละต้องนำไปฟอกธาตุฟอกขันธ์ฝึกหัดขัดเกลานำไปปรับสมดุลของธาตุดินน้ำลมไฟ นำไปปรับจิตปรับใจในร่างกายและจิตใจในขันธ์ห้าในรูปและนามทำอย่างนี้เป็นประจำเสมอเสมอ สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็จะหมดไปหลุดล่อนไปเพราะมันเป็นธรรมชาตินั่นเอง ทุกอย่างมันไม่ใช่มันมันไม่ได้เที่ยงนั่นเองมันไม่เที่ยงพอเรานำลมหายใจเข้าไปฝึกหัดขัดเกลา นะชำระจิตล้างกายมันก็จะหมดไปความทุกข์ก็หมดไปหมดไป ถ้าส่งจิตออกมันจะได้ตรงกันข้ามถ้าส่งจิตส่งสติออกไปข้างนอกไปเห็นคนอื่นไป มัวจัดการคนอื่นอยู่เราก็จะได้รับทุกข์ แต่ถ้าเรามาจัดการตนเองกิเลสของตนเองกายและจิตรูปและนามในขันธ์ห้าเราเนี่ยเราก็จะอิสระจากทุกข์นั่นเองมันตรงข้ามกันตรงนี้ เพราะว่าถ้าเวลาเราหันจิตหันสติมาข้างในเนี่ยมันก็จะเกิดความสงบสุขนะคะไม่ไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเพราะต่างคนต่างมาดูแลตัวเองจัดตัวเองแล้วมันต่างคนก็ต่างดีนั่นเอง พอดีจิตใจว่างใส่กันจิตใจอิสระต่อกันมีศีลมีธรรมพอมันอยู่ร่วมกันมันก็จะทำให้เกรงอกเกรงใจกัน จะพูดจะจาอะไรมันจะสำรวมกิริยามารยาทเพราะว่ารู้เลยว่าพูดยังไงมันถึงจะทำให้สังคมดีทำให้คนอื่นฟังแล้วสบายใจ พูดยังไงทำให้คนอื่นทุกข์แล้วก็รู้แล้วจะระมัดระวังนั่นเองนี่แหละผู้ผู้ที่ฝึกนะคะฝึก เฝ้าสังเกตกายสังเกตจิตสังเกตรูปและนามหรือสังเกตขันธ์ห้าทำงานอุเบกขาวางเฉยกับสิ่งที่มันผุดขึ้นมาดับไปผุดดับผุดดับ วางเฉยนะคะสิ่งในสิ่งที่ ปรากฏให้เราเห็นทั้งกายและจิต จนเกิดความเคยชินจนเป็นนิสัย นะเมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆนะคะ สิ่งที่มันอยู่ในหัวอกหัวใจที่เราทำจนเคยชินมันก็จะหมดไปดับไปนิโรธไปนั่นเองละเหิดไปละเหยไป มันก็มีวันอิสระจากทุกข์เพราะ เพราะความทุกข์มันก็ไม่เที่ยงมันอยู่กับเราไม่นานนะคะโรคภัยไข้เจ็บมันก็อยู่กับเราไม่นานมันก็ไม่เที่ยง พอเราใช้ลมหายใจไปฟอก ใช้ออกซิเจนไปฟอกในร่างกายมันก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเอง จะโรคกายโรคจิตอะไรก็แล้วแต่ใช้ลมหายใจนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นพืชผักผลไม้ ดื่มน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นน้ำแอลกอฮอล์น้ำสีหรือน้ำที่ทำให้เกิดสติแตก นั่นแหละเรา จะมีสติปัญญาในการแยกแยะดูแลร่างกายและจิตใจนะ มันอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าผู้ที่มีสติปัญญาแยกแยะดีชั่วรู้ว่านำสิ่งไหนเข้ามาในร่างกายแล้วทำให้ร่างกายดีแข็งแรงสมบูรณ์ นำสิ่งไหนเข้ามาแล้วทำให้ร่างกายมีปัญหาเราก็จะรู้ตรงนี้เอง สติปัญญามันจะแก่กล้าเพราะว่าเราใช้ลมหายใจเข้าไปฟอกธาตุฟอกขันธ์ในจิตใจของเรานั่นเองพยายามวันวันหนึ่งก็อยู่กับตนเองอยู่กับกายอยู่กับจิต ถ้ามีหน้าที่การงานก็ทำหน้าที่การงานของเราให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุด นะถ้าทำแล้วล้มเหลวก็ต้องยอมรับความจริงเพราะว่า ทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันดีอยู่ดีๆมันก็ไม่ดีนะมันไม่ดีอยู่มันก็ดีได้ มันป่วยอยู่มันก็หายป่วยได้ ยากจนอยู่มันก็มีเงินขึ้นมาได้นะคะร่ำรวยขึ้นมาได้ นะคะยศถาบรรดาศักดิ์ครอบครองใหญ่อยู่นั่นมันเดี่ยมกันหมดได้ถูกถอดยศปลดตำแหน่งหรือมันหมดไปตามกาลเวลานั่นเองเพราะทุกอย่างอยู่ในสภาวะไตรลักษณ์ อยู่ในสภาวะขอบเขตของสามสิบเอ็ดภพภูมิไม่มีภพภูมิไหนที่จะ ตั้งมั่นอยู่ตรงนั้นนะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนะคะภพภูมินั้นๆนะคะภพภูมิทุคติภูมิสุคติภูมิอยู่ในเทพเทวดาพรหมอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีกาลเวลาของมันอยู่บางภพภูมิก็อาจจะยาวนานนะคะอย่างพรหมอย่างเงี้ยพรหมอรูปพรหมก็ใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในความสงบ อยู่ในความสงบสันติ แต่ว่าถึงเวลาหนึ่งมันก็ต้องสลายนะคะสลายแล้วก็มาเกิดใหม่นั่นเอง เพราะมันอยู่ในเขตนะขอบเขตไตรลักษณ์ขอบเขตอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะไม่ยึดในสิ่งที่เราได้มา ว่าจะครอบครองไม่ให้มันไปไหนเราก็ทำใจไว้ว่า สิ่งนี้เดี๋ยวมันก็จะสลายไปมันก็จะหมดไป เราแข็งแรงอยู่สักวันเราก็จะอ่อนแอเราก็ไม่ประมาทนั่นเองนะคะอยู่กับลมหายใจมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต จะไม่ผิดศีลผิดธรรมจะไม่ไปหาเรื่องหาราวให้ตนเองเดือดร้อนนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราเดือดร้อนคนอื่นก็จะเดือดร้อนไปด้วยนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราจิตมีกิเลสแล้วมันจะไปสร้างปัญหาให้คนอื่นนั่นเอง ถ้าเราทุกข์มันจะโยนทุกข์ให้คนอื่น แต่ถ้าเรามีความสุขสงบคนอื่นมันก็จะสุขสุขสงบไปด้วย พระพุทธองค์จึงให้เราเนี่ย วิ พินิจพิจารณาโยนิโสมนสิการเข้ามาในตัวเองอยู่ตลอดเวลาดูแลกายและจิตดูแลรูปและนามดูแลขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ตลอดเวลาโดยอาศัยลมหายใจสูด สูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออก นะครับและช่วยเร่งหน่อยก็คือขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่ตลอดเวลาเราก็จะไม่สะสมนะความทุกข์นั่นเองนะคะความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ดับไปดับไปดับไป ที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจที่เรียกว่าอนุสัยกิเลสมันก็จะหมดไปขณะที่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มนั่นเองนะคะต้องทำอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลานะลูกนะ จะทำงานอยู่จะนอนอยู่จะกินจะนอนจะเดินจะนะ ทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่ก็รู้ตัวมาขมแมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่เสมอแค่นี้แหละ ถ้าปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติก็คือภายในชีวิตประจำวันเราให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับกายและจิต อยู่กับรูปและนามนี่แหละไม่ต้องส่งจิตไปประเมินคนอื่น นะคะประเมินได้แต่อย่าไปวุ่นวายกับเขา ประเมินได้ว่าคนนี้ดีคนนั้นไม่ดีว่าคิดในใจได้แต่อย่าไปพูดออกมาจากปากเพราะเขาก็มีนะมีชีวิตของเขา นะเขาก็มีสิทธิ์ในตัวของเขาปกป้องชีวิตเราก็อย่าไปวุ่นวายกับใครจะไม่สะสมสังขารใหม่เข้ามาในนี้ มีแต่สำรวจกายและจิตดูรูปและนามอยู่ดูขันธ์ห้าว่ามันทำงานปกติไหมมันสมบูรณ์อยู่ไหมหรือว่ามันมีอะไรมันไม่สมดุลก็จะได้ดูแลมันนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ธาตุขันธ์ไม่สมดุลก็เพราะว่าอาหารแปรปรวน ทั้งอาหารทั้งอากาศทั้งอารมณ์นั่นแหละ ถ้าเราทำอารมณ์สดชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลามันก็อารมณ์ก็ช่วยได้ ถ้ามาสูดอากาศเข้าไปในปอดบ่อยๆสม่ำเสมอทุกเวลามันก็ช่วยได้นะคะถ้ากินอาหารที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นผักผลไม้ เนี่ยที่สะอาดปลอดภัยจากสารพิษทั้งหลายจากเครื่องดองของเมาทั้งหลายมันก็จะปลอดภัยนั่นเองนะคะนี่แหละอาหารอากาศนะคะอารมณ์ ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์เป็นประจำการที่แม่ให้นั่งทำขมแมวท้องยืดตัวขึ้นมันก็เป็นการบริหารร่างกายด้วยนะคะในเวลาขณะปฏิบัติ ถ้าจะออกกำลังกายไปพร้อมกับทำอานาปานสติอันนั้นยิ่งดีเลย ได้ทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน ขณะวิ่งขณะเดินขณะอะไรก็แล้วแต่ให้รู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก จะยกแข้งยกขายกแขนจะบิดเนื้อบิดตัวอะไรก็ขอให้เห็นจังหวะของลมเข้าออกด้วยนั่นแหละ เราก็อยู่ในชีวิตประจำวันตามปกติ แต่ว่ารู้นะคะมีสติสัมปชัญญะรู้กายและจิตรู้รูปและนามรู้ทันขันธ์ห้าตลอดเวลาก็จะไม่สร้างสังขารใหม่นั่นเองนะคะขอให้นะใช้วิธีคิดตัวนี้แล้วลูกจะอิสระจากทุกข์ค่ะใช้ชีวิตตามปกตินะอยู่ในธรรมดาอยู่ในธรรมชาติ มีธรรมจริยาอยู่ในจิตในใจนะคะสำรวมกายวาจาใจมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสามก็จะ ไม่ไปสร้างปัญหาให้ตนเองและผู้อื่นนั่นเองนะคะเป็นคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทุกข์มีไว้ให้เห็นนะคะไม่ให้เป็น ในเมื่อเรารู้คำสอนอย่างนี้แล้วเราก็มาฝึกนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มมันก็จะเห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ทุกข์มันก็จะเกิดดับเกิดดับอยู่งั้นแหละนะคะสมุทัยเราก็ไม่ ไม่หลงกับมันแล้วนะคะอะไรเกิดขึ้นเราก็จะไม่หลงไม่ต้องการไม่ปรารถนาไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นในเกินกำลังนะคะก็อยู่ใน นะความพอเพียงอยู่ในสันโดษนะคะอยู่ในทางสายเอกมัชฌิมาปฏิปทาอยู่ในทางสายอริยมรรคมีองค์แปดจะปลอดภัยจนถึงลมสุดท้ายเลยนะคะ มีสติสัมปชัญญะอยู่ในรูปและนามในกายและจิตนะคะในขันธ์ห้าจนถึงลมสุดท้ายเราก็ไม่ต้องมาทุกข์อีกแล้วนะคะเข้าสู่ความเป็นอมตะนั่นเองนะคะนี่แหละคำสอนพระพุทธองค์นะทำให้ลูกๆทั้งหลายอิสระจากทุกข์แน่นอนค่ะ